คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดอกเตอร์จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อพูดถึงการสร้างขอบเขตค่ะ หรือพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ การที่เราจะต้องมีขอบเขตหรือพื้นที่เพื่อที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในสังคมโดยที่ไม่มีใครล้ำเส้นเราค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ทำให้เขารู้จักตัวตนเรามากขึ้น และเราก็ไม่ไปล้ำเส้นคนอื่นด้วย เลยอยากจะชวนคุยให้ทราบกันก่อนค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าแบบนี้หลายๆคนเนี่ยจะเริ่มห่วงแล้วนะคะว่า แล้วยังไงอ่ะ เรียกว่าเราควรที่จะมีสเปซ มีพื้นที่ หรือมันมากน้อยแค่ไหน เพราะบางทีเนี่ยเราก็จะเจอคนในสังคมนะคะว่าบางคนนั้นก็มีแบบพื้นที่มากจนกระทั่งเราเองค่ะไม่กล้าเดินเข้าหาหรือเราเองก็รู้สึกกลัวๆจังเลยนะคะ เกรงไม่ใช่เกรงนะคะ เกรงไปหมดเลยนะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่เขาสร้างพื้นที่อาณาเขตของเขาเยอะไปไหม หรือมันเรียกว่ามันสร้างพื้นที่หรือสร้างกำแพงกันล่ะ หรือบางคนก็รู้สึกว่าง่ายๆชิลๆค่ะ อะไรก็ได้ เรียกว่าไม่มีพื้นที่เลย ใครจะเข้าจะออกได้เลยเนี่ย แบบนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วจะดูได้ยังไงว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในพื้นที่แบบไหนนะคะ แล้วเราควรจะเป็นแบบไหนมากกว่า เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะคะว่าการสร้างพื้นที่นะคะ จะออกมาด้วยกันเนี่ยแบ่งได้เป็นสามแบบนะคะ แบบแรกค่ะ เรียกว่าเป็นพวกประเภทยึดมั่นมากค่ะ เป๊ะมากนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น rigid boundary ค่ะ พวก rigid boundary เนี่ยเป็นลักษณะของเป๊ะค่ะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่ของเขาการสร้างขอบเขตของเขาเนี่ยเป็นแบบยึดมั่นนะคะ ยึดติดมาก ลักษณะของพื้นที่ของพวกเขาค่ะ เขาจะเหมือนกับเป็นการสร้างกำแพงค่ะ คนจะเข้าถึงได้ยากมากนะคะ เขาจะไม่กล้ามีความใกล้ชิดหรือการผูกสัมพันธ์กับใคร ไม่กล้าจะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าการแสดงความรู้สึกที่มากนะคะ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยยากมากที่เขาจะร้องขอความช่วยเหลือค่ะ เขาจะแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเขาทำอะไรเองได้นะคะ เขาจัดการอะไรเองได้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลเนี่ยเขาจะมีกลุ่มตรงนี้ค่ะที่เป็นกลุ่มของคนที่สนิทหรือความสัมพันธ์ใกล้ชิดตรงนี้นี่จะเป็นกลุ่มที่เขามีในจำนวนที่น้อยมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีการป้องกันตัวเองที่สูงค่ะเข้าถึงเขายากมากเลย สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะก็คือการไม่แสดงออกถึงความผูกพันสัมพันธ์กับใครมากนักเรียกว่าจะตัดอารมณ์ค่ะพูดถึงความสัมพันธ์ส่วนบุคคลความสัมพันธ์ใกล้ชิดหรือในครอบครัวบางทีเราจะเห็นเลยว่าอาจจะไม่มีความโรแมนติกนะคะเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าใช้เรื่องของหลักการเหตุผลอย่ามาเข้าใกล้นะแม้กระทั่งการแตะตัวแตะกายเนี่ยอาจจะยังเป็นเรื่องยากเลยกลุ่มนี้ค่ะเราเรียกได้ว่าเขามีระยะห่างเราไม่ได้เรียกว่าเขามีขอบเขตของพื้นที่เนาะแต่เขาเองตั้งใจสร้างระยะห่างค่ะเพื่อป้องกันค่ะไม่ให้ตัวเขาเองนั้นต้องเจ็บปวด คนที่อยู่ในกลุ่มนี้เขาอาจจะกลัวในเรื่องของการปฏิเสธจึงทำให้ตัวเองไม่ต้องไปใกล้กับคนอื่นมากนักไม่ต้องผูกพันกับคนอื่นมากนักค่ะเมื่อไม่ต้องผูกพันกับคนอื่นมากจะได้ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องโดนไม่ต้องรู้สึกไม่ต้องเจ็บปวดนะคะอันนี้คือแบบแรกค่ะก็คือเซตตัวของพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ห่างเหินมากนะคะ แบบที่สองค่ะเป็นแบบเรียกว่ายวบยาบละกันแบบแรกเป็นแบบยึดมั่นนะคะยึดติดมากแล้วก็เป๊ะมากแบบที่สองคือแบบยวบยาบค่ะยวบยาบภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็น porous boundary นะคะ porous boundary คืออะไรนะคะเป็นประเภทใครก็ได้ยังไงก็ได้เข้ามาได้หมดนะคะ พวกนี้จะเปิดเผยข้อมูลของตัวเองค่ะส่วนตัวได้ง่ายมากนะคะพูดนะคะคุยได้หมดเลยไม่มีปิดบังอะไรนะคะและบางทีมันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวมากที่เราอาจจะเก็บไว้ก็ได้แต่ไม่ค่ะใครถามอะไรตอบหมดเลยค่ะยากนะคะที่เขาจะพูดคำว่าไม่ให้กับคนอื่นค่ะ เขาไม่กล้าปฏิเสธค่ะเวลาใครร้องขอจะแบบอ๋อได้ค่ะพี่อ๋ออ๋อทำให้ได้ค่ะเอ่อโอเคค่ะเอ่อได้ค่ะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยค่ะแต่เขาอาจจะมีความยุ่งยากในใจก็ตามนะคะแต่มันยากอะที่เขาจะพูดอะเพราะถ้าพูดปุ๊บมันจะรู้สึกผิดค่ะเวลาใครร้องขอต้องช่วยเหลือหมดเลยนะคะหรือบางครั้งอาจจะกลายเป็นคนที่เขาเป็นแบบเนี้ยเขาก็เลยกลายเป็นคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่นไปหมดเหมือนกันเพราะคิดว่าเขาให้คนอื่นเข้ามาในพื้นที่เขาได้เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเข้าไปรุกล้ำพื้นที่คนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะด้วยความปรารถนาดีค่ะอยากจะช่วยอยากจะเข้าไปนะคะให้ความช่วยเหลืออาจจะอยากเข้าไปค่ะแสดงความคิดเห็นอาจจะอยากจะเข้าไปนะคะเพื่อทำให้ชีวิตคนอื่นนั้นดีขึ้นแต่ไม่ได้รู้เลยค่ะว่าตัวเองนั้นไปรุกล้ำพื้นที่คนอื่นหรือเปล่านะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นพวกใครว่าอะไรก็ว่าตามกันนะคะ เขาจะเป็นลักษณะของการคนที่ยอมรับสภาพมากกว่าค่ะ จะโดนกระทำยังไง ใครจะรังแก ใครจะข่มเหง คือรับสภาพเอา เราจะได้ยินคนบางคนจะแบบ เออ ก็ยอมๆ เออ ไม่เป็นไรหรอก อืม ช่างมันเถอะ ยอมๆ ก็ยอมๆ เออ ช่างเขา อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร คือเป็นลักษณะใครทำอะไรก็ได้กับเขา ทำให้เขาถูกมองข้ามได้นะคะ เพราะอยู่ในเบื้องหลังคือเขากลัวการถูกปฏิเสธเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเขาจะต้องทำอะไรที่ไม่เข้าพวกหรือต่างจากคนอื่น เพราะฉะนั้นมันยากมากนะคะที่เขาจะอยู่เพียงลำพัง เขาจะถูกปฏิเสธ เขาเองนะคะ รู้สึกทนไม่ได้ถ้าคนอื่นจะบอกว่าไม่ชอบเขาหรือว่าไม่รักเขา เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบยบยาบค่ะ ให้คนอื่นมารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองได้ง่าย คือทุกอย่างยอมได้หมดนะคะ เพื่อคนอื่น กลุ่มสุดท้ายเราเรียกว่าเป็นกลุ่มยืดหยุ่นค่ะ หรือภาษาอังกฤษค่ะใช้คำว่า healthy boundary ค่ะ ลักษณะยืดหยุ่นหมายความว่าอะไร คือคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะมีคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็เขาจะมีค่านิยมเป็นของตัวเอง และรู้ว่าอันไหนคือค่านิยมของตัวเอง อันไหนเป็นความคิดเห็นของตัวเองนะคะ หรือเป็นทัศนะของตัวเอง เขาไม่พยายามที่จะต้องเอาตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่นค่ะ หรือยอมไปหมด แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นไม่เป็นตัวเอง แต่เขาสามารถที่จะแสดงออกถึงความคิดนะคะ ความเชื่อของตัวเองเนี่ย ให้คนอื่นได้ทราบได้นะคะ ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาบงการชีวิตทุกอย่าง แต่พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ยอมรับค่ะ ในความแตกต่างของความคิดของคนอื่น ที่อาจจะต่างจากเขาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้ให้คนอื่นรุกล้ำตัวเขา และเขาเองค่ะ ก็พร้อมนะคะ ที่จะไม่ไปรุกล้ำเส้นของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน คนกลุ่มนี้จะรู้ความต้องการตัวเอง และสามารถสื่อสารนะคะ ความต้องการของตัวเอง ความคิดของตัวเอง ค่านิยมของตัวเองเนี่ย ให้กับคนอื่นได้ แล้วก็เปิดใจที่จะยอมรับค่ะ ความคิดของคนอื่นที่พูดถึงตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในสามแบบนี้ถามว่าแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ก็ต้องบอกว่าแบบยืดหยุ่นหรือที่เราเรียกว่าเป็น healthy boundary แต่ยังไงก็ตามค่ะ มันมีข้อสังเกตด้วยนะคะว่าบางครั้งค่ะ เราเองอาจจะมีการใช้ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของขอบเขตแบบที่เรียกว่ายึดมั่นหรือ rigid boundary นะคะ ในบางสถานการณ์เช่น สถานการณ์ที่เราอาจจะเจอกับคนแปลกหน้า คนที่เราต้องการสร้างระยะห่างเพื่อไม่ให้เขาเข้าถึงในตัวเรา ถ้าเรามีจุดประสงค์ค่ะ ของการที่ต้องใช้แบบนี้ เพราะเราต้องการตัดความสัมพันธ์ เราไม่ต้องการยุ่งเกี่ยว เราไม่ต้องการนะคะ ที่จะติดต่อสัมพันธ์กับคนบางกลุ่มบางประเภท การใช้ตัวของ rigid boundary สามารถใช้ได้นะคะ นั่นหมายความว่าเราใช้อย่างมีจุดประสงค์ค่ะ เราไม่ได้ใช้มันตลอดเวลา หรือการใช้ที่เรามองว่ามันยวบยาบนะคะ หรือเรียกว่าเป็น porous boundary ค่ะ คือให้คนอื่นได้รุกล้ำในด้านของพื้นที่ส่วนตัวเรา บางทีเราจะเห็นบ่อยมากค่ะ ในพื้นที่ของครอบครัวค่ะ อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าบางครั้งเรายอมนะคะ ให้คนอื่นรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเช่นนะคะ เราอาจจะนั่งทำงานอยู่ แล้วคุณแม่คุณพ่อของเรานะคะ นานๆจะเรียกร้องในเรื่องของการออกไปข้างนอกสักทีนึง เพราะว่าปกติเราชวนไปไหนก็ไม่เคยไปเลย อยู่ๆวันดีคืนดีค่ะ ขณะที่เรานั่งทำงานอยู่ คุณแม่คุณพ่อกลับมาพูดว่าเขาอยากจะไปสถานที่นี้ เขาอยากจะไปกินข้าวที่นี้ เราก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้ นานๆทีเขาไม่เคยพูดเลย มีแต่เราขอแล้วเขาก็บอกปฏิเสธตลอด แต่วันนี้แม้ว่าเราทำงานอยู่ เราอยากจะทำงานให้เสร็จ แต่เราค่ะจะใช้ในด้านของ porous boundary ก็คือ อ่ะ ไม่เป็นไรในเรื่องของการทำงานเราทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเราเองค่ะ ให้เวลาตรงนี้กับพ่อแม่ เพราะเราคิดว่าเราจะมาเคลียร์งานของตัวเราได้นะคะ หรือวันนี้เราอิ่ม แต่เขาอยากจะชวนไปทั้งๆที่ตอนเช้าเนี่ยเรากินเยอะมาก แต่เราก็ยอมค่ะที่จะให้เขาไปในสถานที่ที่เขาอยากจะไป ร้านอาหารที่เขาอยากจะกินทั้งๆที่เราก็อิ่มมาก หรือร้านที่เขาจะไปเราเพิ่งไปกินมาเองนะคะ เรายอมเพราะเรามองเห็นในด้านของความสัมพันธ์ เราอยากจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เราอยากให้พ่อแม่ของเรารู้สึกดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้ porous boundary ไม่ได้ใช้ตลอดเวลา ไม่ได้ใช้จนกระทั่งเราลืมตัวตนของเราไป แต่เรามีการใช้ได้บ้างในบางครั้ง นั่นหมายความว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการใช้นะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นจะเห็นนะคะว่าถ้าเราจะพูดถึง boundary ที่ดีที่สุด เราจะนึกถึงคำว่า healthy boundary แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การเลือกใช้ boundary ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ในจุดมุ่งหมายนะคะ หรือเป้าประสงค์ที่เราต้องการให้เป็น และการเลือกใช้ boundary ทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะต้องสร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้ และก็ไม่ไปรุกล้ำนะคะ หรือเบียดเบียนคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เรียกว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างดี เพื่อสุขภาพกายเราก็ดี สุขภาพจิตเราก็ดีด้วยค่ะ คลิปหน้าค่ะจะพูดอะไรกันต่อเกี่ยวกับเรื่อง boundary นะคะ ติดตามกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ